ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟังรายการ ทิดบ้วนชวนคุยยามเย็น สนับสนุนโดยบริษัทสหายเกษตรเคมีภัณฑ์จำกัด เครื่องหมายตราปิรามิดยึดมั่นคุณภาพ มั่นคงคุณธรรม
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรเคมีภัณฑ์จำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพ นาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับ เติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตรเคมีภัณฑ์
ทิดบ้วนบางประมา มาแล้วครับ เชิญท่านรับฟังเสียงกันเถิดนาทิดบ้วนคุยสาระแทรกวิชามีเฮฮาตามประสาทิดบ้วนเอ่ย สวัสดีครับท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพรักทุกท่าน วันนี้ก็พบกับผมทิดบ้วนบางประมาอดิศักดิ์บ้วนกิยาพันธ์เหมือนเช่นเคยนะครับ คำว่าเหมือนเช่นเคยก็หมายความว่า เราก็จะพบกันตั้งแต่เช้าของวันจันทร์จนกระทั่งถึงเช้าของวันศุกร์ วันหนึ่งสองรอบ แปดนาฬิการอบหนึ่งแล้วก็สิบแปดนาฬิกาอีกรอบหนึ่งส่วนแฟนรายการที่อยู่ทางจันทบุรีอยู่ทางพิษณุโลก นะเราก็จะมีให้ฟังตอน สิบนาฬิกาสามสิบนาทีแล้วก็ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะอันนี้ก็สำหรับหลายท่านที่ยังเข้าไม่ถึงสื่อโซเชียลมีเดียนะครับอ้าวแล้วก็ล่าสุดนี่โอ้ปรากฏว่าทิดบ้วนบางประมา แค่แนะนำตัว นะแค่แนะนำตัวใน TikTok ปรากฏว่าโอ้โห วันเดียวนะมีคนเข้ามาตามนะครึ่งหมื่นเข้าไปแล้วพี่น้องครับ <laughs> เข้าท่าเหมือนกันแฮะอ้าวท่านผู้ฟังครับ ท่านมีอะไรที่จะคุยกับผมทิดบ้วนบางประมาท่านก็ใช้ ไอ ดี ไลน์ นะ ไอ ดี ไลน์ ก็ บี ยู เอ เอ็น สองสี่เก้าสี่ เวลานี้ผมกำลังหาระบบ ว่าทำยังไงถึงจะดูไลน์ของท่านแล้วตอบปัญหาท่านได้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับเพราะว่าไลน์มันมาตลอดต่อเนื่องเราก็เลยไม่รู้ใครมาก่อนมาหลังยังไง เวลานี้ผมก็เลยสั่งการบอกว่าให้ทีมงานผมทำอย่างนี้ พอไลน์เข้ามาปั๊บ ให้เอาไปพิมพ์ทุกวัน นะพอพิมพ์เสร็จปั๊บ ท่านที่ส่งสติกเกอร์มาก็คงไม่เป็นไรรอได้แต่ถ้าคนที่ถามปัญหามาผมก็จะได้รีบเอาปัญหาที่ท่านถามเนี่ย มาตอบ ตามความเร่งด่วนคำว่าเร่งด่วนหมายความว่าไอ้ปัญหานี้เพิ่งจะตอบไปเมื่อไม่นานก็อาจจะยังไม่ตอบนะฮะก็ตอบปัญหาเร่งด่วนแล้วผมก็จะไลน์ไปบอก กับท่านอีกทีหนึ่งว่า คำตอบของท่านนั้นอยู่ใน คลิปเสียงวันที่เท่าไหร่อะไรยังไงนะฮะนี่ก็ขอให้ใจเย็นๆผมค่อยๆบริหารจัดการว่าวิธีไหนจะสะดวกที่สุดในการที่จะทำงานนะครับอ่ะก็ค่อยๆดีขึ้นละ นะแล้วก็เริ่มมีหลายช่องทางนะฮะบางท่านก็ติดตามทาง Facebook บางท่านก็ติดตามทาง YouTube บางท่านก็ติดตามเริ่มติดตามทาง TikTok นะ <laughs> ก็แล้วแต่ท่านก็ติดตามไปแล้วกันเพราะมันมีหลายรูปแบบลีลาอย่างเช่น สิ่งนี้มีเรื่องเล่าอะไรผมก็ไปเล่าให้ฟัง นะฮะหรือว่าอย่าง ทิดบ้วนบันเทิงเนี่ยผมก็ไปเปิดเพลงให้ท่านได้ฟังกันนะมีมิวสิกให้ท่านได้ดูด้วย นะครับแล้วก็อะไรต่างๆหลากหลายซึ่งเดี๋ยวท่านค่อยๆติดตามไปก็คงจะได้รับทราบนะครับ ทีนี้วันนี้อยากจะคุยเรื่องต่อเนื่อง จากที่เราได้นำเสนอ พันธุ์ข้าวไร่ นะฮะ ที่เอามายกตัวอย่างเช่นซิลแม่จันขาวโป่งไคร้ อาสองห้าแปดเจ้าห่อน้ำรู อะไรเงี้ยนะ และ ในบรรดาพันธุ์ทั้งหลายเนี่ย ท่านจะได้ยินชื่อ โรคภัยไข้เจ็บ ของ ข้าว ต่างๆกันไป นะครับผมก็อยากจะคุยให้ฟังไว้อย่างนี้ ในบรรดาโรคข้าวเนี่ยนะ ท่านสังเกตไหม ที่จะต้องมีอยู่ใน สารบบ ของการประกาศพันธุ์ข้าว คือโรคไหม้ โรคขอบใบแห้ง โรคใบสีส้ม โรคใบหงิก เนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ย ชื่อโรคพวกเนี้ย จะถูกพูดถึงเสมอ ถ้าแมลง ก็จะมีพวกแมลงบัว เพลี้ยกระโดดสีน้ำตาล เพลี้ยจักจั่นสีเขียว เนี่ยก็จะมีอยู่สองสามชนิดนี้ ทีนี้ผมจะเล่าให้ฟังว่า โรคที่เกิดจาก เชื้อราในข้าวเนี่ยนะ ตัวที่สำคัญที่สุดในบรรดาโรคทั้งหลายเนี่ย คือโรคไหม้ โรคไหม้เขียนว่าสระไอ หอหีบมอม้าไม่โท ไม่ใช่สระไอมอไม้ไม่เอกไม่นะไม่ใช่นะ มีหอหีบนำสระไอหอหีบมอม้าไม่โทโรคไหม้ ที่เขาเรียกว่าโรคไหม้ เพราะว่าเวลามันเป็นกับใบ ใบมันจะเป็นจุดแผลสีน้ำตาลและแผลจะหัวแหลมท้ายแหลม ไปตามความยาวของใบข้าว แล้วพอมันเป็นแผลแต่ละแผล มันมาลามติดกัน พอมันมาลามติดกันเมื่อไหร่ นะ มันก็จะทำให้ แผลนั้นติดกันเป็น เป็นใบไหม้ เขาก็เลยเรียกว่าโรคไหม้ แต่โรคไหม้เนี่ยมันเป็นได้ตั้งแต่ระยะ ที่ใบ นะฮะ เป็นที่ใบ ถ้าเป็นแล้วใบเสียหายเลย นะครับถ้าเป็นระยะข้าวกล้าจบ ใบเสียหมด เพราะอะไรเพราะบางคนไม่รู้ว่าเอ๊ะไอ้นี่ใบมันแห้งๆไม่ไหม้ เอ๊ะเดี๋ยวต้องเอาให้มันเขียวหน่อย เลยไปเอายูเรียเอาปุ๋ยไนโตรเจนมาใส่เข้าไปอีก ยิ่งใส่เข้าไปยิ่งอ่อนแอครับ นั้นมักจะเกิดกรณีที่มีไนโตรเจนเยอะ เขาก็บอกว่า ต้องตกแปลงข้าวกล้า ให้เป็นแปลงเล็กๆให้มีการระบายอากาศให้ดี ลดจำนวนไนโตรเจนลง และเพิ่มฟอสฟอรัสโพแทสเซียมให้สูงขึ้น เพื่อจะสร้างความแกร่งให้เกิดขึ้น นี่ งั้นโรคไหม้เป็นระยะเล็กๆอันตราย นะครับ ทีนี้พอระยะข้าวแตกกอ ไอ้เจ้าโรคไหม้เนี่ย มันก็ไปเป็นอีกไอ้ตรงข้อปล้องนะ ก็จะเห็นเน่า เป็นสีน้ำตาล อ้าวพอลำต้นมันเน่า ไอ้ต้นมันก็อยู่ไม่ได้แล้ว มันก็เสียหายอีกเห็นไหมครับ แต่ที่คนจะรู้สึกสะกิดใจมากที่สุด คืออะไรครับ คือมันไปเป็นตอนระยะข้าวออกรวง ข้าวกำลังออกรวงกำลังโชว์รวง แล้วตรงตำแหน่งที่เขาเรียกว่าคอรวงอ่ะ คนปลูกข้าวต้องรู้ ว่าตรงไหนคือคอรวงข้าว ไอ้คอรวงข้าวนั่นน่ะ จะเริ่มมีอาการ ช้ำ เป็นสีน้ำตาล นะครับแล้วต่อมา ถ้าสภาพอากาศชื้นๆมันก็จะ เป็นฝ้าขาวๆเส้นใหญ่เชื้อราปรากฏชัดเจน ทีนี้พอเซลล์ตรงนั้นมันตาย มันก็หักครับ มันเน่ามันก็หัก รวงข้าวก็แทนที่จะชูขึ้นฟ้าปรากฏว่าทั้งรวงมันผงกหัว ลงดินซะอย่างนั้น คอรวงอ่ารวงหัก นะครับชาวบ้านบอกมันเป็นยังไง ปลูกข้าวหอมมะลิ นะขาวดอกมะลิหนึ่งศูนย์ห้า มันก็เป็นโรคนี้ นะครับแล้วก็ข้าวอีกหลากหลายพันธุ์ ตัวอย่างเช่น ข้าวไร่อย่างพันธุ์ซิวแม่จัน อันนี้ก็ไม่ต้านทาน แล้วก็มักจะเป็นอาการเน่าคอรวงแต่เรายังเรียกว่าโรคไหม้เหมือนกัน แต่ไปเกิดอาการที่คอรวง เพราะฉะนั้นเวลาระยะข้าว ตอนที่เริ่มต้นเล็กๆถ้าใส่ปุ๋ยไนโตรเจนเยอะ ต้องลดจำนวนลง และ เพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้มันแพร่ระบาดต่อไป อ่าก็อาจจะไปเอาสารป้องกันกำจัดเชื้อราคาเบนดาซิมหรือจะเป็น เทรนนิลฉีดพ่นป้องกันไว้ นะฮะหรือกรณีข้าวตั้งท้อง กำลังจะออกรวง นะข้าวเริ่มโผล่ ชูรวงมานี่ ป้องกันได้เลยครับ อย่ารอให้เกิดแล้วค่อยไปแก้ไขส่วนมากเนี่ย ปล่อยให้ข้าวคอรวงเน่าแล้วหักแล้วถึงฉีดป้องกันบางทีก็ ช้าและก็ไม่ทันการอันนี้ก็เป็นโรคเชื้อราที่ร้ายกาจ นะฮะแล้วก็มีเชื้อราที่ สร้างปัญหา ให้กับต้นข้าว ที่จริงมันมีหลายโรคนะแต่ผมจะไม่พูดทั้งหมดหรอก อย่าง โรคที่เขาเรียกว่ากาบใบแห้ง พี่น้องครับ ไอ้โรคกาบใบแห้งนี่ มันก็เกิดจากว่า บางทีชาวบ้าน ทำนาหว่านน้ำตม นะเขาให้ใช้เมล็ดข้าว เจ็ดถึงสิบห้า โลต่อไร่ บางคนหว่านไปยี่สิบห้าโลต่อไร่ มีสมัยหนึ่งนะหว่านกันถึง สามสิบห้าถึงสี่สิบห้า โลต่อไร่อะ ผมเนี่ยร้องแรกแหกกระเชอ จนกระทั่ง เราก็มารณรงค์กันบอกเฮ้ย เมล็ดพันธุ์ข้าวก็แพง คุณจะไปหว่านแน่นอย่างนั้นทำไม บางคนบอก หว่านเพื่อนกเพื่อหนูเพื่อหอยเชอรี่ไม่ต้องไปเผื่อ นี่พอข้าวมันขึ้นมาหมด มันแน่นเอียดเลยครับ ท่านไปดูครับ ข้าวขึ้นมาแน่น สุดท้ายไปสำรวจดู มีใบที่ยอดลงไปอ่ะ สามสี่ใบ ไปแหวกกอดู ใบแห้งหมด ไอ้ที่มันใบแห้งน่ะ มันไม่ใช่เพราะมันเบียดกันแล้วมันแห้ง มันเบียดกันแล้วมันมีความชื้นสูง แล้วความชื้นนั้นไปสนับสนุนต่อการเกิดโรคกาบใบแห้งท่านจะเห็นว่ากาบที่หุ้มต้นน่ะ มันจะเป็นรอยช้ำ สีน้ำตาลแห้ง นะครับซึ่งเป็นพวกเชื้อไรซอกโทเนีย นี่ครับ มันก็จะทำให้ ใบข้าวไม่มีกำลัง นะรูออกรวงมาก็กระจิตลิดนิดเดียว นี่เพราะฉะนั้น กรณีที่ข้าวเป็นโรคนี้เนี่ย อันเนี้ย วิธีที่ประหยัดหลังทำนาแล้ว อาจจะต้องยอมเผาฟาง นะอาจจะต้องยอมแต่ถ้าข้าวมันไม่ได้มีการระบาดโรคนี้คุณจะไปเผาทำไมเพราะฟางข้าวมันมีประโยชน์ หนึ่งไร่นะมันให้ ปุ๋ยอินทรีย์ตั้งประมาณ หนึ่งจุดห้า ตันตันครึ่งอะนะมันก็มีธาตุอาหารเสริมอาหารรองแต่อาหารหลัก เอ็น พี เค อาจจะไม่มากเพราะฉะนั้นเราก็เวลาเราปลูกข้าวเราก็อย่าเผาฟางทิ้งโดยไม่จำเป็น แล้วเราก็ไถหมกหมักกลบลงไป ถ้ามีแหนแดงเอาแหนแดงมาใส่ นะถ้าปลูกถ้าที่ลุ่มสโนแอฟริกันเอาสโนแอฟริกันมา ถ้าไม่มีสโนแอฟริกันถ้าอยู่ที่ดอนเอาปอเทืองหว่านลงไป สี่สิบห้าถึงห้าสิบวันไถกลบ อย่างนี้ก็ได้ปุ๋ยเป็นพื้นฐานแล้วแล้วเวลาหว่านข้าวไปแล้ว เราก็เอาอ่าสิบหก ยี่สิบ ศูนย์ ยี่สิบ ยี่สิบ ศูนย์ถ้าเป็นนาดินเหนียว อาจจะเป็นสิบหก สิบหก แปดหรือจะเป็นสิบหก สิบสอง แปด สิบแปด สิบสอง หก เนี่ยใส่ไป และถ้าเป็นข้าวไวแสง เราก็จะไปใส่อีกทีหนึ่งตอนข้าวตั้งท้อง คือสร้างรวงแล้ว แต่รวงยังไม่โผล่ เราก็เสริมด้วยปุ๋ยไนโตรเจนคือยูเรียเพื่ออะไรเพื่อเร่งใบไงครับ เพื่อให้ใบมันงามจะได้มีกำลังเลี้ยงรวง แต่กรณีข้าวไม่ไวแสง นอกจากเราใส่ปุ๋ยครั้งแรกหลังหว่านข้าว หรือข้าวกำลัง อีกช่วงหนึ่งก็คือระยะข้าวแตกกอ นะแล้วก็ไปใส่ตอนข้าวตั้งท้องคือถ้าไม่ไวแสงเนี่ยเราใส่สามครั้งถ้าไวแสงเราใส่สองครั้งนะครับอ้าวอันนี้ก็พูดถึงปัญหาโรค เชื้อรา โรคเชื้อราที่น่ากลัวอีกโรคหนึ่ง เขาเรียกว่าโรค กาบใบเน่า โอ้โหที่บัวหลวงมาเคยพาลูกศิษย์ ไปเรียนในแปลงนานะครับเขาบอกเอ๊ะ ไอเราเป็นอาจารย์เราไปมองดูปั๊บ ไอ้ทำไมนาแปลงนี้ มันถึงได้ ออกรวงหลอมแหลมหลอมแหลม พอเข้าไปดูใกล้ๆอ้าว ปรากฏว่า บางต้น มันพยายามออกเหมือนกันแต่มันออกไม่ได้ นะเพราะอะไรเพราะว่า ไอ้กาบหุ้มรวงอะครับ กาบหุ้มรวงเนี่ย มันเน่า นะฮะนี่ก็ไม่ได้สอนหนังสือมาหลายปี อาจจะเป็นเชื้ออะโครซิลิเดียมอะไรเนี่ยนะฮะ นะหุ้ม ห่อที่ กาบใบนะฮะ กอบกาบหุ้มรวง นี่พอมันเน่า รวงมันก็เลยเน่าไปด้วย แต่ถ้ามันทำลายช้า กาบหุ้มรวงอาจจะเน่าแล้วข้าวมันยังออกรวงมาได้ แต่ว่า มันจะมีเชื้อรา ติดมากับเมล็ดข้าว ทำให้ข้าวนั้นน่ะ กลายเป็นโรค ที่เขาเรียกว่า โรคเมล็ดด่าง ซึ่งก็ติดเชื้อมาจากกาบหุ้มรวงนั่นแหละครับพี่น้องครับ อันนี้ก็เป็น โรคที่ชาวบ้านบางคน เขาก็เรียกว่าโรคแท้ง ชาวบ้านบอกข้าวแท้ง แท้งแปลว่าอะไร แท้งก็เหมือนคนไม่มีลูกอะ ออกลูกไม่ได้ ลูกตายก่อนในท้อง เหมือนกัน เมล็ดข้าว โผล่มาพ้นไม่พ้นรวง นะเขาบอกว่าข้าวเป็นโรคแท้ง นะแต่ที่ชื่อเป็นทางการจริงๆแล้วแล้วก็เราจะเรียกว่าโรคกาบใบเน่าของข้าว นะครับอันนี้นั่นก็หมายความว่าไง มีบางคนบอกอาจารย์ ผมเคยเอากำมะถันผงคูมูรัส ไปฉีด อุ้ยข้าวออกรวงดีนะอาจารย์นะ ผมบอกใช่ เพราะอะไร เพราะว่าไอ้โรคกาบใบเน่าเนี่ยครับ มันมีแมลงอาจจะเรียกว่าแมลงก็ไม่ได้ นะ อ่ามันมีพวก ไรศัตรูพืช เป็นพาหะนำโรค นะติดเชื้อ แล้วพอไรมันไปทำลายรวงอื่นมันก็พาเชื้อไปด้วย ฉะนั้นเอากำมะถันผง คูมูลัสให้ไปเพราะกำมะถันก็เป็นธาตุอาหารรองอยู่แล้ว ให้ไปมันกำจัดไรด้วย พอไม่มีไร ไอ้โรคกาบใบเน่าก็ไม่ระบาด โอ้ข้าวมันก็แข่งกันโชว์รวงเลย นะครับแหมแล้วถ้ายิ่งรวงเต่งรวงเต็มก็แจ๋วเลยครับ นี่อันนี้ก็เป็นโรคเชื้อราที่สำคัญอีกชนิดหนึ่ง ทีนี้บางคนปลูกข้าว ข้าวออกรวง โอ้โห วันนี้ฝนก็ตกพรุ่งนี้ก็ตก ตกต่อเนื่องติดต่อกัน สภาพความชื้นในบรรยากาศก็สูง นะครับไอน้ำในอากาศก็เยอะ ปรากฏว่า เมล็ดข้าว แทนที่มันจะเป็นเมล็ด สีสันเป็นสีฟางข้าวปกติ บางเมล็ดเป็นจุดสีน้ำตาลเข้ม บางเมล็ดเป็นจุดแล้วออกสีขาวฟู ซึ่งมันมีหลากหลายสีสัน พี่น้องครับ มันเป็นโรคที่เขาเรียกว่าโรคเมล็ดด่างผมพูดให้ฟังไปครั้งหนึ่งแล้วว่า เวลาเป็นแล้วเนี่ย นะ ถ้าเก็บเกี่ยวมา เอาเมล็ดที่เป็นแบบนี้ ไปปนกับข้าว ที่มันเป็นเมล็ดปกติ แล้วไปกองสุมกันอยู่มีความชื้น เชื้อรามันก็แพร่ไปที่เมล็ดอื่น เมล็ดอื่นก็เสียหาย เป็นไปด้วย ทีนี้พอเมล็ดมันเป็น มันเกิดอะไรขึ้นครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเวลาท่านเอาข้าวนี้ไปสี มันจะไม่ได้ข้าวร้อยเปอร์เซ็นต์ ข้าวร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คือข้าวไม่หักข้าวเต็มเมล็ด มันจะเป็นข้าวหัก ข้าวหักก็ขายไม่ได้ราคาเราก็ต้องไปขายเป็นปลายข้าวเป็นข้าวท่อน เห็นไหมฮะ อันนี้ก็คือพิษภัยจากโรคเมล็ดด่าง เพราะฉะนั้น ชาวนาที่เขาเก่ง เขารู้เลยครับ เวลาข้าวเขาออกรวงตั้งท้องมาปั๊บเนี่ย ชูรวงขึ้นมา แล้วเห็นสภาพอากาศชื้นแบบนี้ เขาไม่รอให้มันเกิดครับ เขารีบฉีดพ่นสารป้องกันกำจัดเชื้อราเลยครับ นะเอาคาเบนดาซิมผสมแมนโคเซปเทรนนิวสลับปรับเปลี่ยนฉีดพ่น จนกระทั่งเวลาข้าวโชว์รวงมาแล้วไม่เห็นเป็นนั่นแหละ มันจึงจะปลอดภัย ทีนี้ครับท่านผู้ฟัง ก็มีท่านผู้ฟังถามไถ่ว่า ไอ้เมล็ดข้าวเนี่ย เอ๊ะบางทีมันก็ เป็นจุดสีน้ำตาลนะ แล้วบางทีทำไมมันลีบไปเฉยๆ คืออย่างนี้ครับ ตอนระยะข้าวเป็นน้ำนม เป็นน้ำนมหมายถึงว่ามีเปลือกหุ้ม และแต่เนื้อในเนี่ยยังเหลวๆอยู่ เขาเรียก milky state milk ก็แปลว่านม ระยะน้ำนม มันจะมีแมลงสิง ไอ้แมลงสิงนี่มันจะเป็นแมลงปากดูด มันจะมาดูดกินแล้วก็เมล็ดข้าวแห้งไปเลย แล้วมันจะทิ้งร่องรอยเป็นจุดสีน้ำตาลเล็กๆนะ อันนั้นแหละครับ ข้าวลีบ นะลีบไปเลยเพราะว่าแมลงสิงมาดูดกิน แต่ว่าถ้าเผลอไปเห็นรวงข้าว รวงลีบขาวโพลนเลย นะไม่ติด ไม่มีเมล็ดเลยละเป็นแต่ขาวโพลนเลยเหลือแต่เปลือก อันนั้นมันเป็นเพราะว่าหนอนกอข้าวครับ ท่านก็จะต้องไปป้องกันกำจัดหนอนกอ นะอย่างแอดเซนอย่างเงี้ยเอาไปป้องกันกำจัดหนอนกอข้าว นะครับเออ หนอนกอมันเจาะเข้าไปในต้นไงพอมันไปกินไส้รวงก็เลยขาว แต่ข้าวถ้ารวง ลีบแล้วคอหัก อันนี้ก็เหมือนที่ผมพูดไปแล้วเมื่อกี้ ก็คือโรคไหม้ ที่เกิดจากเชื้อไพริคูลาเลียโอไรเซ แต่ถ้าเมล็ด เป็นจุดเป็นแผลสีน้ำตาลเข้มสีน้ำตาลจางหรือว่า ฟูสีขาวๆยิ่งถ้ามีความชื้น ยิ่งฟู อันนี้แน่นอนที่สุด สาเหตุของโรคเมล็ดด่าง <coughs> แต่ที่แผลมันไม่เหมือนกัน เพราะมันแล้วแต่เชื้ออะไร เชื้อฟิวซาเรียม เชื้อเฮลมินโทสปอเรียมเชื้อเซอร์โคสปอราเชื้อเคอร์วูลาเลีย เชื้ออะโครไซลินเดียม มันมีต้องหกเชื้อนะครับ เอาละมันจะเชื้ออะไรก็ช่างมันรีบป้องกันไว้ก่อนมัน น่าสงสารชาวนามาก เนี่ยเดี๋ยวต้นเดือน ตุลาคม ทั้งทั้งที่ผมเพิ่งจะหายป่วยจากมะเร็งเนี่ย แต่เนื่องจากว่าตามเสียงเรียกร้อง เขาอยากให้ผมไปพูดกับ เกษตรกร ชาวนาที่จังหวัดสกลนคร มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตสกลนคร เขาจะเชิญให้ผมไปพูด ถ้าผมจำไม่ผิดจะเป็นวันที่ห้า ตุลาคม ไอ้ผมก็แก่แล้วเจ็ดสิบแล้ว เขาบอกขึ้นเครื่องบินไปอาจารย์ ผม ไม่ชอบนั่งเครื่องบิน ยิ่งระยะตุลานี่เป็นฤดูมรสุมด้วย นะถามว่าทำไมไม่ชอบนั่งเครื่องบิน ก็เคยนั่ง แล้วมันเขย่าผมอยู่เป็นชั่วโมงอะ สวดนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสวดจนไม่รู้จะสวดยังไงอ่ะ ก็ไม่รู้จะโดดหนีไปทางไหนได้ นั่น บางทีก็ตกหลุมอากาศวูบลงมาแก้วกาแฟลอยไปชนเพดานเลยเงี้ย คือที่พูดมาไม่ไม่ค่อยมีโชคในการนั่งเครื่องบิน คราวหนึ่งนั่งไปเขมรครับ นะ ท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ยุคนั้นท่านไปบรรยายที่กัมพูชา ผมก็ไปเป็นเพื่อนท่าน นะครับ แล้วบอกว่าไปบินอยู่สนามบินโปเชียงตง วนอยู่สองรอบสามรอบยังลงไม่ได้ อ่าท่านอธิการก็บอกว่า เฮ้ยบ้วนคุณเห็นมันบินไอ้เครื่องบินลำนั้นวนอยู่กี่รอบแล้ว ผมบอกว่าผมว่าสองรอบแล้วเนี่ยเนี่ยรอบที่สามแล้ว ท่านก็บอกถ้าเห็นอีกรอบเราตกแน่ <laughs> เพราะน้ำมันหมด ฟ้ามันปิด ฝนเมฆมันครึ้มมันปิดสนามบินไว้เลย โอ้ลงมาปรากฏว่าที่โปเชงตงที่กัมพูชา น้ำนองไปหมด เนี่ยไม่ค่อยมีโชค เพราะฉะนั้นผมเลยเป็นคนไม่ชอบ นั่งเครื่องบิน และพิธีการขั้นตอนมันเยอะ นะผมชอบขับรถไป ขับรถไปแล้วดูทิศดูทางธรรมดาผมขับรถไปเอง แต่เดี๋ยวนี้ผมแก่แล้ว ถ้าผมขับรถไปไม่เป็นอะไรมันก็ดี ถ้าไปเป็นอะไรไปเขาก็จะด่าเอาว่าไอ้หมอนี่แก่แล้วไม่เจียมสังขาร แต่ผมโชคดีผมมีลูกศิษย์เยอะ ลูกศิษย์ผมทำงานอยู่บริษัทนั้นหน่วยงานนี้ เออ ผมก็มักจะโทรไปถามเฮ้ยว่างหรือเปล่า ว่างขับรถให้อาจารย์หน่อยเว้ยเฮ้ย นะแล้วก็ได้นั่งคุยกันไปด้วยลูกศิษย์ก็อาสาสมัครไปครับไปครับอาจารย์ดีๆผมจะได้ไปเที่ยวกับอาจารย์ด้วยแหม เขาก็ มาขับรถให้ผมก็จ่ายค่าน้ำมันไปนะเพราะฉะนั้นนี่ต้นเดือนตุลาคมก็จะไปพบแล้วตอนนี้นะครับ งานบรรยายผมก็เริ่มเยอะขึ้นครับ เยอะขึ้น วันที่ สิบเก้ามั้ง นะ น่าจะสิบเก้า นะครับ ก็จะไป บรรยายที่ อบต. ชื่ออะไรชัยมงคลหรือไงอยู่ใกล้ๆจะออกพระรามสองนะ นะฮะ อ่าผมก็ ผมก็จะ ไป บรรยาย นะฮะสิบเก้าแต่ก่อนหน้านั้น วันที่สิบห้า ก็จะไปฝึกอบรม เจ้าหน้าที่ของ อ่าโรงงานน้ำตาลชาวไร่อ้อย นะที่ทำงานกับชาวไร่อ้อย วันที่สิบห้า นะ มีบรรยาย ยี่สิบก็อีกกลุ่มหนึ่ง นะครับแล้วก็ตอนนี้คิวบรรยายเริ่มมาเรื่อยๆ เอิมก็แปลกดีนะผมเนี่ย สมัยก่อนออกบรรยายเยอะ นะคิวบรรยายไม่ค่อยว่างแล้วครับ นะ พอดี ปี สองพันห้าร้ หกสิบสี่ ป่วยเป็นมะเร็ง ก็จังหวะโควิด สิบเก้า ระบาดรุนแรง เขาไม่มีกิจกรรมอะไรกัน ก็จังหวะพอดีเลยนะครับอ่ะวันนี้ก็คุยได้แค่นี้ละมั้ง แฟนๆรายการครับ สงสัยอะไรเพิ่มเติมนะก็ ไอ ดี ไลน์ มา บี ยู เอ เอ็น สองสี่เก้าสี่ เพราะบางทีผมพูดไปผมก็ไม่รู้ว่า ข้ามตรงไหนไปขาดตกบกพร่อง ท่านสงสัยตรงไหนถามมาได้ วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตาม รับฟังและก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ บอกต่อเผยแพร่เป็นวิทยาทานนะครับ
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรเคมีภัณฑ์จำกัด
ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตรเคมีภัณฑ์